ครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับส่วนวันที่ ครับ ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีส่วนเช้าๆ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระนะครับเป็นมื้อวันพระทางหอหยุดนะครับเด้อครับทางแอดกับบ่ได้เข้าหอครับ เอฟ ซี ท่านใดครับจะเดินมาทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮาอยู่หอครับทางหอบ่ อ่าปิดหอครับบ่ได้อยู่หอเด้อครับเด้อครับเป็นมื้อวันหยุดครับอ่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับช่วงเช้าๆของวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็จ่อมือใกล้มือเข้ามาแล้วนะครับจ่อมือใกล้มือเข้ามาแล้วครับวันที่ยี่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็เป็นมือบุญใหญ่ ของทางวัดปู่เททองหรือว่า วัดป่าบ้านเมิดครับก็เป็นวัดที่พ่อแม่พี่น้องสายบุญ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเนาะรวมแรงรวมใจกันสร้างขึ้นมาครับสร้างขึ้น คือมีแม่คู่หอมหวนครับเป็นสะพานบุญใหญ่ครับพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างครับก็คือสร้างที่แรกก็คือ องค์ปู่ องค์ปู่พญานาคสองพระองค์นะครับเนาะความยาวองค์ละห้าสิบเมตรที่ รอบโบสถ์นะครับเป็นองค์ปู่พญานาคอนันตะนะครับเนาะที่ความยาวครับองค์ละห้าสิบเมตรครับอ้อมไปโบสถ์นะครับเนาะอันสร้างครั้งที่สองครับก็คือบูรณะโบสถ์ครับบูรณะโบสถ์ก็ใส่งบประมาณหลายครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับคือองค์ปู่พญานาคนี่ก็ใส่งบประมาณหลายคือกันครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยก็เป็นความรวมแรงรวมใจของพ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับที่รวมแรงรวมใจกันเฮ็ดกันสร้างขึ้นมาบูรณะโบสถ์เสร็จครับก็เป็นบูรณะหอระฆังครับเป็นงานชิ้นที่สามเนาะครับเนาะครับแล้วก็เสร็จจากหอระฆังแล้วก็คือองค์ปู่สังกระจายครับที่ได้พ่อแม่พี่น้องสายบุญได้เฮ็ดได้สร้าง จาก ปู่สังกระจายแล้วก็คือ ประตูโค้งครับเป็นอันที่สี่นะครับอ่าก็เป็นปัจจัยของพ่อพ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับรวมเฮ็ดรวมสร้างขึ้นมาครับรวมแรงรวมใจกันเป็นหนึ่งเนาะครับเนาะแต่ละอย่างครับ แต่ละอย่างครับบ่บ่กี่เดือนครับก็เสร็จเรียบร้อยครับก็ถือว่า เป็นแรงศรัทธาของบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับคันแม่นคนธรรมดาครับก็สิบ่สามารถเฮ็ดได้ครับภายใน สามสี่ ปีครับแล้วไป โอ้สิบกว่าอย่างเนาะครับบ่ เสร็จจากประตูโค้งนะครับประตูโค้งก็ประมาณสองเดือนกว่าๆหรือว่าสามเดือนที่สร้างเสยเพิ่นได้เฮ็ดได้ทำเสร็จจากปู่สังกระจายแล้วก็ประตูโค้งประตูโค้งแล้วก็มาสร้างองค์ปู่ เวสสุวรรณเนาะครับเนาะอ่าก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับองค์ปู่เวสสุวรรณก็อ่าเปิดเนตรเป็นที่เรียบร้อย สร้างปู่เวสสุวรรณแล้วก็เสร็จแล้วก็มีมาเฮ็ดอ่า กำแพงกำแพงวัดเนาะครับเนาะกำแพงวัดด้านหน้าครับอ่ากำแพงวัดอ่าครับ กำแพงวัดด้านหน้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่ข้างต่อไปเนาะครับคุณล่ะก็มีโชคมีมานครับแล้วแต่ปู่ตาปู่ชีปะขาว เพิ่นจะให้เฮ็ดให้ทำเนาะครับเนาะครับก็ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับแล้วก็ มาสร้างองค์ปู่ท้าวกุเวนครับคู่กันกับองค์ปู่อ่าเวสสุวรรณครับอ่าปู่ท้าวกุเวนนี่สิฉลองพร้อมกับศาลาครับเปิดเนตรครับวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี่แหละครับอ่า ที่จะถึงครับไวๆนี้ครับที่จะเปิดเนตรมีศาลา อ่าฉลองศาลาศาลาอเนกประสงค์ครับก็เป็น แรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศครับรวมแรงรวมใจกันเฮ็ดกันสร้างขึ้นมาครับทักทายมาครับช่วงเช้าๆทักทายมาเลยครับเด้อช่วงเช้าๆของวันที่ยี่สิบเอ็ดครับมีนาคมครับศาลาและกาจะมี กุฏิสามหลังแม่นบ่ครับที่พ่อแม่พี่น้องได้เฮ็ดได้สร้างครับสร้างเสร็จไปก็ประมาณสองเดือนกว่าๆกุฏิก็ได้สามหลังครับก็มีพระใหม่ครับที่เพิ่นอ่าเป็น อ่าลูกหลานครับอ่าลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูหอมหวนแหละครับที่เพิ่นอ่า ซอยกันเฮ็ดกันสร้างมาหลายๆปีครับก็รวมแรงรวมใจกันมาครับเพิ่นก็มาบวชแก้บาแก้บนแล้วก็เพื่อตัวเจ้าของแล้วก็เพื่อสร้างบารมีให้ปู่ตาปู่ชีพขาวพร้อมกับแม่ครูเฮาพร้อมครับเพิ่นก็ได้เสียสละครับมาบวชครับสาม สามรูปเนาะครับอ่าสามรูป ครับ ก็พักอยู่กุฏิแหละครับกุฏิใหม่ที่พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับรวมกันแรงกันเฮ็ดกันสร้างเนาะครับช่วงนี้ ครับก็ <coughs> กำลังสร้าง ขุมนรกนะครับเนาะอ่าหม้อนรกนะครับสร้างเสยกำลังเฮ็ดขึ้นสาม หม้อใหญ่ๆครับก็เต็มเดินนั่นแหละครับก็รอติดตามเบิ่งใส่งบประมาณหลายครับอ่าได้ยินข่าวว่าสองล้านกว่าๆนั่นแหละครับอ่าได้ยินแม่ครูว่าประมาณนั้นก็สร้างเสยกำลังเฮ็ดฐานเฮ็ดหม้อเฮ็ดหยังครับทางช่องก็จะพยายามครับไปถ่าย คลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับว่า สร้างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วครับเวลาว่างๆแล้วมื้อใดว่างเนาะครับแอดยิมจะไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับผม ครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านเป็นไงครับเมื่อวานนี้โชคหมานกันบ่ครับแนวทางครับแนวทางค่าอาหารแลงค่าอาหารกลางวันเนาะครับที่ปู่ประทานโชคให้ได้เมื่อวานนี้ได้ฮอด อ่าของวันที่หนึ่งเมษายนเด้อครับเด้อเมื่อวานได้ฮอดของวันที่หนึ่งเมษายนครับเมื่อวานนี้ ครับผม เมื่อวานนี้ได้ของวันที่หนึ่งเมษายนเนาะครับเนาะครับแนวทางเมื่อวานนี้ปู่ก็ให้ มี ให้นางกะตากับเก้าเก้าศูนย์เนาะครับให้นางกะตาแล้วก็ให้สร้างเสยครับสร้างเสยครับให้ สร้างเสยห้าเก้าศูนย์ครับเป็นของวันที่หนึ่งเลยครับเด้อปู่ก็บอกว่าให้นางขาเหียนเอาตัวเก่าและขาเหียนบ่ซั่นว่าตัวที่พ่อปล่อยให้งวดที่ผ่านมางวดนั้นบ่ออกมันสิออกงวดนี้ห้าเก้าศูนย์เพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้นางขาเหียนกับสร้างเสยห้าเก้าศูนย์นี่ครับงวดนี้ครับปู่ก็ให้อีกแล้วให้สร้างเสยห้าเก้าศูนย์สำหรับให้หอยสังเมื่อวานนี้ปู่ก็บอกว่าเออคันพ่อให้โชคให้มาแล้วคันมีโชคมีมัน บอกไอ้หอยสัง สิบวชแก้บาแก้บนให้พ่อได้บ่คันบ่บวชคันได้โชคใหญ่แล้วเออมันสิ ครับขันมีโชคแล้วมันก็จะมีอันนั้นเข้ามาว่าซั่นว่าโตขันบ่บวชบ่ได้เด้ขันได้โชคใหญ่เหรออ่าไอ้หอยสังก็รับปากว่าได้ครับปู่ก็บอกว่าทะเบียนรถเจ้าของนั่นล่ะอ่าเก้าเจ็ดศูนย์เรือนได้แหละครับให้พี่หอยสังเนาะครับเนาะครับให้พี่หอยสังนี่ก็คือสามตัวตรงๆครับปู่ให้เนาะครับ เจ็ดเก้าศูนย์นี่แหละครับพี่น้องเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเด้อปู่กระซิบหอยสังเมื่อวานนี้ครับ กับมือกวนครับเพิ่นก็มาสองมือแล้วครับเพิ่นก็ด้วยความศรัทธานะครับเพิ่นก็มาธุระเพิ่นพร้อมครับ ครับเพราะว่ามันก็จอมือไกลมือเด้เพราะว่าเพิ่นก็จะมาเฮ็ดบายสีชุดใหญ่ว่าซั่นว่าครับทีมงานทางขอนแก่นนะครับเพิ่นจะมาเฮ็ดบายสีแต่ว่าอย่าลืมครับปู่บอกสร้างเสยขยายขุมแดนนรกสวรรค์ก็คือสิบเก้าขุมครับสิบเก้าขุมวันนี้ครับปู่ให้ตรงๆเลยครับเจ็ดเก้าศูนย์ให้หอยสังนะครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใด ครับคันอยากไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้กับพี่หอยสังก็คือเก้าเจ็ดศูนย์กับทะเบียนรถคันของเพิ่นสี่ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์นะครับเด้อเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ครับกลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผม ครับสำหรับแนวทางนะครับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับก็ยังย้ำตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าล่ะครับอ่าก็จะเป็นครับทะเบียนคันของแอดยิมอ่าสี่หนึ่งศูนย์หกแล้วก็ทะเบียนคันของปูนะครับอ่าปูคันมาแดงก็สองศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็ทะเบียนคันมาขาว หนึ่งหกแปดสี่ติแตงโมแม่นบ่
จ้าหนึ่งหกแปด
ครับทะเบียนคันมาขาวหนึ่งหกแปดสี่ครับแล้วก็หอปูชีพขาวครับก็คือแปดเก้าเก้าแปดนะครับก็อย่าลืมครับเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าแล้วก็บ้านเลขที่อ่าอ่าบ้านเลขที่แม่คู่นะครับอ่าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดมันจะมักออกดีครับห้าเจ็ดศูนย์ครับพี่น้องแล้วเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่ก็อย่าลืมกับ ครับกับทะเบียนคันของเสียเอกคันหนึ่งครับกับ ตัวไหนเหรอหก
หกสองหกสองสี่หนึ่ง
หกสองสี่หนึ่งนะครับเด้อครับจะมีสามคันสี่คันนะครับมากกว่านะครับเนาะกับทะเบียนเบิกเบนอีกคันหนึ่งครับกับสิบเก้าก็เป็นตัวเลขตัวเดียวตัวเก้าตัวเดิมคือเก่าครับแม่นปูประท่านโชคให้ครับก็เป็นตัวเก้าตัวเดิมคือเก่าเมื่อวานนี่ออกเบิดมือครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด ครับก็คือปูบอกว่ายิ้มไปโย่ท้ายคันของยิ้มเด้ออ่าปูให้เมื่อวานนี่ครับออกสนั่นสวันไหวได้พี่น้องเด้อออกสนั่นวันไหวครับเมื่อวานนี่ก็ได้ครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปแล้วก็จะมีโชคมีมันนะครับเนาะครับเมื่อวานนี่ออกสนั่นวันไหวครับ สี่หนึ่งศูนย์หกแล้วก็ปูบอกศูนย์หกความครับผมเอาแคปหน้าจอครับมื้อนี้ก็ได้ครับจัดตัวเก่าตัวเดิมครับ แม่นปูให้ก็บ่ นะครับปูให้ก็จะมี บ่เกินนี่นะแตงโมเนาะประมาณหนึ่งศูนย์หกแล้วก็อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดก็ประมาณนี้แล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าครับศูนย์หกก็ประมาณนี้ครับอ่าเพราะว่าปูบอกว่า อ่าถ้าคนออกลูกไปแล้วออกแล้วออกอีกอ่าเลขเป็นยังสิออกบ่ได้ว่าซั่นปูว่าอ่าก็คือคำบอกปูเว้านะครับเนาะครับก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดีๆทุกคำเว้าคำจาของปูมีรางวัลครับมื้อนี้ครับบ่ได้ยินเสียงปูแล้วฟังเสียงแอดยิ้มแล้วครับอ่ายิ้มก็มาทบทวนตัวเลข ตั้งแต่ปู่ปล่อยต่องวดมาครับให้พ่อแม่พี่น้องอ่าได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะครับ เอฟ ซี ท่านใดครับจะเอาไปหยิบไปหาครับหรือว่าเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานครับก็จัด ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าแล้วก็ อายุไม่คู่กับหนึ่งห้าห้าศูนย์ทะเบียนแอดยิมกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งหกจังซี่แหละครับแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งอ่าก็ประมาณนี้เพราะว่ามันก็ตรง หนึ่งแปดนี่มันได้ใส่กับทะเบียนขั้นมาขาวเลยครับเด้อครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ขาดบ่ได้ครับก็ ร้อยออกอยู่บ่เศร้าครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญของพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับมื้อนี้มื้อนี้มื้อเป็นมื้อวันหยุดนะครับเด้อมื้อวันพระครับ เอฟ ซี ท่านใดจะมาหอครับบ่มีท่านใดอยู่ครับเพราะว่าหอปิดเด้อครับเด้อแม่ครูเพิ่นกะพักผ่อนครับเพราะว่ามื้อวานนี้อาการเพิ่นก็บ่ดีปานใดครับ เอฟ ซี มากะบ่ได้ต้อนรับเพราะว่าเพิ่นปวดฟันเนาะแตงโมเนาะครับเพิ่นปวดแขวครับอ่าเพราะว่าร่างกายคนเฮาเป็นร่างมนุษย์เนาะครับเป็นร่างกายหยาบแม่นปู่เพิ่นสิบ่เป็นหยังแต่ว่าแม่ครูเพิ่นก็เป็นมนุษย์ครับเพิ่นก็มีเจ็บมีป่วยเป็นคือกันครับก็ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปแล้วครับจะเดินทางมาครับก็บ่มีท่านใดอยู่เนาะครับเนาะครับหอปิดเด้อครับเด้อครับครับเป็นมื้ออื่นครับเป็นมื้ออื่นครับกันมาช่วงเช้าๆก็ประมาณ สองโมงครึ่งหรือว่าสามโมงครับประมาณนั้นสามโมงเด้อครับหอเปิดหอเปิดประมาณสามโมงแล้วก็ปิดประมาณบ่ายโมงครับผมปิดประมาณบ่ายโมงหลังจากนั้นปู่เพิ่นก็บ่ขึ้นบ่ส่งกันสิมาสักการะกราบไหว้ครับก็ได้อยู่ครับอ่าเพราะว่าทีมงานอยู่นะครับบางเทื่อครับทีมงานก็บ่ได้อยู่หอครับ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนครับนั่งหลายก็ร้อนเนาะครับเนาะอ่าสวัสดีครับ ครับสำหรับปู่ตา ครับปู่ตาเนาะครับให้ สร้างเสยถือว่าตัวงวดก็ได้เด้ครับอ่าสร้างเสยถือว่าตัวงวดก็ได้ครับปู่ตาฟันธงให้สร้างเสยได้สั่นวันที่หนึ่งเมษายนครับปู่ตาให้สร้างเสยสิบเก้ากับเก้าศูนย์นะครับเด้ออันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนครับวันที่หนึ่งเมษายนครับมีปู่ตาฟันธงให้สร้างเสยปู่ว่าฟันธงยิ้มกับว่าฟันธงน้ำดีครับอ่าบ่แม่นว่าเขียนเอาบ่แม่นว่าเว้าเอาครับกันปู่บ่เว้าแอดกับบ่เว้าคือกันครับผม นี่นะครับเด้อสิบเก้ากับเก้าศูนย์ปู่บอกว่าตัวใดขี้เดียดเพราะคนขี้เดียดพอสิปล่อยตัวนั้นแล้วว่าซั่นว่าอ่าคนบ่มักปล่อยแห่งสิปล่อยคนขี้เดียดตัวใดปล่อยแห่งสิปล่อยว่าซั่นว่าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ปู่ตาฟันธงให้สร้างเสยอ่ะครับผมอันนี้ชุดปลดหนี้พี่น้องอ่าชุดปลดหนี้นะครับเด้อชุดไทยท่องก็ว่าได้ครับงวดเมื่อกี้นี่ชุดเมื่อกี้นี่ชุดเกี่ยงคอนลอนงวดนี้สิเต็มข้อเต็มแขนครับพี่น้อง อาร์ เอฟ ซี เฝ้าไปยิบไปหาไว้ครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ่าครับผมอันนี้ปู่ตาฟันธงให้สร้างเสยเพราะว่าสร้างเสยเมื่อกี้นี่ก็กอซอคือกันครับเพราะว่ามันก็คือว่าแล้วเนาะครับเนาะอ่าเจ็ดสามจากผู้ใดจะไปถือไปซื้อแล้วนะพี่น้องบ้านเลขที่แม่คู่หลังใหม่สามเจ็ดเจ็ดอ่ะก็ไปแอดยิมก็ไปเอาแต่ เจ็ดเจ็ดอ่าสามสามเจ็ดสามก็บ่เอาครับก็มีแต่เสี่ยเอกอ่ากับเกวันครับเพิ่นนั่นก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับสองผัวเมียร่วมกันว่าได้ยินข่าวว่าล้านแตกพุ่นแล้วพี่น้องอ่าก็ถือว่าเป็นความโชคดีเฮาครับเนาะเพราะว่าบุญบารมีบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันครับแม่ครูเฮาก็ได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลายครับบ่ได้ทุนดอกครับได้ สองสาม แสนนี่ล่ะครับผม อ่ะแตงโมก็มาแล้วสวัสดีครับแตงโมสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับอ่าแตงโมก็ได้ยินข่าวว่าจะไปธุระที่มื้อนี้
ค่ะ
ครับอ๋อครับพาแอดไอไปเฮ็ดใบขับขี่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
อ่าก็รอรุ่น รอรุ่นไอ้ไอ้หมายเลขอ่า ครับทุกช็อตดิ
ค่ะ
อ่าหมายเลขว่าสิได้หมายเลขเท่าใดครับก็เอาไปเสี่ยงโชคค่าอาหารกลางวันได้ครับผมอ่าครับผมแต่อ่ะใส่สุดสีเดียวกันเลยมื้อนี้เป็นหยังน้อบัดนี้เนาะครับ <laughs> กับสีแดงเรื่องนี้
มันบ่มีตัวสิใส่จ้ะบ่ได้ซัก
บ่มีตัวสีใส่บริษัท วางได้ซื้อวางได้กว่านี้
ส่วนเกิน
โอ้ส่วนเกินหัวใจ
<laughs>
ยิ้มเป็นส่วนเกินหัวใจเด้
ค่ะ <laughs>
<laughs> ส่วนเกินหัวใจอ่าสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านนะครับเด้อ
ค่ะ
ที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปสั้นมื้อนี้แล้วก็แอดยิมก็ถ่ายทอดสดเป็นบางอย่างเนาะครับเพราะว่ามันก็บ่มีเวลาหลายเพราะว่าจะพาอ่า ไอ้ ไอ้ไป ธุระครับ
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าก็รอรุ่นเด้อครับเด้อถ้าปูไปจับน้ำเบอร์ให้ไอ้แอดได้
ค่ะ
ครับถ้าได้โชคได้มันค่าอาหารกลางวันค่าน้ำมันแอดยิมเนาะครับเนาะครับก็อย่าลืมครับมื้อนี้ครับตัวเก่าตัวเดิมทะเบียนขั้นมาแดงตัวใดแตงโม
ค่ะ มาแดงบ่
มาแดง
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งอันนี้ไปเป็นค่าอาหารกลางวันแล้วก็ขั้นมาขาว
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มาแดงไป
ไปซื้อของเด้
ไปซื้อของค่ะ
ครับเพราะว่าแม่ครูเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆถึงเพิ่นสิเก็บร่างกายบ่สมบูรณ์ปานใดถือว่าเจ็บออดแอดแต่ว่า
ค่ะ
งานต้องมาก่อน
ค่ะ
ครับเพิ่นก็ไปซื้ออ่าอิหยังก็ซอยดาว
ค่ะ ซื้อสอยดาว
เพราะว่าทางวัดทางนั่นเพิ่นผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านเพิ่นขอมา ครับเพราะว่าทางวัดช่วงนี้มันก็ขาดแคลนคือว่าล่ะแตงโมครับเศรษฐกิจก็บ่ดีเนาะครับแม่ครูก็ได้ซอยบุญไปครับจัดไปซอยดาว
ค่ะ
ครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่มาร่วมบุญครับเออมีรางวัลใหญ่พร้อมบ่ซั่นว่า
ค่ะ
รางวัลใหญ่จักสิเป็นอีหยังจักสิเป็นเตียงหรือเป็นซุ้มก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
ครับก็รอลุ้นเนาะครับเนาะหรือว่าเป็นจักหรือว่าเสี่ยเอกเพิ่นสิเอามอเตอร์ไซค์หรือจักรยานก็บ่รู้คือกันก็รอติดตามครับโค้งสุดท้ายเพิ่นมีโชคมีหมานบ่แน่เด้เสี่ยเอก
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นซาเล้งก็บ่ถูกบอกบ่ถูกครับผม
อ่า แต่ว่าเมื่อวานนี้เนาะ รถมาแดงปู่ไป แล้วไปซื้อของก็สามตัวแตกค่ะ
สามตัวแตกบ่
หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ
ป้าได้ยินว่าเกวันห้องสนั่นหวั่นไหวห้องอย่ามันกระจกรถแตกว่าซั่นว่าถือคักถึงแน่เลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้อั่น ได้น้ำผลไม้เนาะ ไป ไปหอปุรี หอปุรีก็เก้าเจ็ดศูนย์
ครับ โอ้ไปป้ายปุรีที่แอดยิ้มกับแอดแตงโมอัน เฮ็ดขึ้นใหม่ๆเก้าเจ็ดศูนย์เต็มๆเลยบ่โอ้ยแต่เสียดายเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะรอบสองทุ่มครึ่งเนาะ ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
รอบสองทุ่มครึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เต็มๆเลยครับนั่นพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็ทะเบียนเนาะค่ะทะเบียนของเสี่ยยิ้มค่ะ
ครับ ครับ
ก็ออก ออกแทบสิทุกรอบเนาะค่ะ
ทุกรอบครับมื้อนี้ยังสิออกอีกอยู่ครับเพราะว่าปู่ให้แล้วให้แล้วให้เลยเด้
ค่ะ ค่ะ
ให้เราให้เมื่อวานนี่ปู่ให้เมื่อวานนี่ครับให้พร้อมมื้อนี้พร้อมเพราะว่าปู่เพียไว้มื้อวันพระพร้อมเด้
ค่ะ
ครับ เพราะว่าปู่ก็เพื่อไอ้ให้เพื่อลูกหลานอยู่
ค่ะ เพราะว่า
นี่ครับแคปหน้าจอไว้ครับตามนี้นะครับเด้อ
ค่ะ
ครับมันสิหลายตัวก็เฮาก็คัดออก
มันหลายรอบไหมยิ้ม
แต่ มันหลายรอบครับจัดรถครับเออ
ค่ะ
คือว่ากินอาหารถ้วยนี้บ่ขาดทุนครับ
แม่นค่ะ
ครับกับข้าวแซ่บ
ค่ะ
กับข้าวปู่ตากับข้าวแซ่บเด้ครับเด้บ่ขาดทุนครับอ่าไปจองเด้อครับเด้อ
ค่ะ เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะ ก็อาจจะว่า เอ้า คือพากันเอาใส่บ่ตรงเนาะค่ะเพราะว่าโทรศัพท์เรามันก็หลายเครื่องเนาะค่ะ
ครับ ครับผม บ่แม่นว่าเสี่ยงไอ้เสี่ยงไอ้เลขเสี่ยงเบอร์เด้บ่ได้เสี่ยงครับบ่ได้เสี่ยง
ค่ะ
ครับเพราะว่าโทรศัพท์มันก็หลายเครื่องเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
นี่ครับตามนี้นะครับเด้อครับแม่นปูแม่นขึ้นหาปูปูก็ให้ตัวนี้แหละครับบ่เกินสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ดจนยิ้มจำได้แล้วครับตัวเลขของปูปูว่าคือเฮากินข้าวนั่นล่ะกินแล้วก็กินอีกมื้อรุ่นมาอิ่มมื้อนี้อิ่มมื้อรุ่นมาก็กินอีกครับออกแล้วออกได้ออกแล้วออกอีกออกอีกได้คือเก่าครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับตัวเลขเด็ดๆที่ปูปล่อยมาก็มีแต่ปูกระซิบไอ้ไอ้หอยสังเนาะ
ค่ะ
ครับก็มีบ่ใบมื้อนั้นก็ช่วงเพิ่นเอาพระมาถวาย
ค่ะ
ครับสองรูปเนาะครับเนาะสององค์ครับแต่ว่าทางช่องบ่ได้ถ่ายคลิปครับแต่ว่าก็ขึ้นไปฟังนำอยู่
ค่ะ
คันเพิ่นมีโชคมีหมานแล้วปู่กระทวงว่าไอ้หอยสังสิมีโชคใหญ่แต่ว่ามีโชคเป็นหยังคือมีหยังก็เอิ้นว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้มีโชคแล้วก็
ก็ทุกขลาภค่ะ
ทุกขลาภ
ค่ะ
ทุกขลาภใหญ่พร้อม
ค่ะ
อ่าคันมีโชคใหญ่แล้วคันบ่บวชบาบ่ได้
ค่ะ
ครับอ่าบ่บวชบาบ่ได้เพิ่นก็เลยปากว่าสิบวชอ่าปู่ก็เลยบอกว่าเก้า เจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
หรือว่าเจ็ดเก้าศูนย์นี่แหละครับ
ค่ะ
หรือว่าเก้าศูนย์เจ็ดเจ้าเก้าประมาณนี้ครับตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าผู้ใดอยากได้โชคใหญ่หรือว่ารางวัลที่หนึ่งฝากไปหยิบไปเจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ มีรางวัลค่ะ
ครับก็มีรางวัล
ค่ะ
บ่แน่แล้วแตงโมอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งแหละครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งนี่ปู่ตาให้แตกหลายท่านแล้วเด้
ค่ะ
สิบกว่าท่านแล้วครับแต่แตกมากนะครับเนาะแต่ปู่ให้โชคให้มันมากครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามา
ค่ะ
ครับก็ติดตามคลิปอ่าครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับก็รอติดตามว่าทางช่องสิมีเวลาครับไปถ่ายอ่ากับช่างเสยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบ่ครับก็รอติดตามนะครับเด้อครับคันเวลาพอเดี๋ยวแอดยิมกับแตงโมจะไปถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าต้องไปทำธุระหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ
เออ ครับเพราะว่า
เพราะว่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดค่ะ
ครับผมอ่าครับผมมีเวลาก็จะเข้าแวะเข้าไปเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆ
ค่ะ ร่ำๆรวยๆค่ะ
ครับ แตงโมบ่ฝันติ
บ่
ปู่ตาให้แนวทางไปงวดนี้
ก็ ก็มีแต่ของช่างเสยกับของอ้ายหอยสังล่ะค่ะ
โอ้เพิ่งให้มาก็มีแต่สั่งเสยกับอ่าพี่หอยสังเนาะไอ้หอยสังครับเพราะว่าเพิ่นมาทำธุระเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่แน่เพราะว่าเพิ่นเอาของมาถวายปู่
ค่ะ
ปู่อาจจะให้โชคใหญ่
ค่ะ
ของล้ำค่าของล้ำค่าพร้อมเดิมีค่าพร้อมแต่ว่าประมูลราคาบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นของเก่าของแก่เนาะครับเนาะครับปู่ก็มีแต่บอกว่าคันบ่แม่นของเจ้าของแล้วมันอยู่กับของบ่ได้
ค่ะ
อ่าต้องเอามาคืนต้องมาให้เจ้าของเพิ่นครับก็แม่นอีหลีเนาะครับเอาใส่รถมาจนหน้าเงิงก็ระวังดีๆเจ็ดศูนย์เพิ่นน่ะเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
โอ้ ทะเบียนอ้ายหอยสัง
ทะเบียนไอ้หอยสังออกกระพื้นตะเพื่อกันเมื่อวานนี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าปู่จักสิบอกคักบอกแน่อ่า <coughs> เลขเงินนี่เนาะหาใบใดก็บ่ได้คือบ่มียิ้มว่าซั่นว่า
ค่ะ
กับเจ็ดเก้าเจ็ดหกปู่กลับให้พร้อม
ค่ะ
นี่ครับปู่ให้เมื่อวานนี่แอดยืนเขียนตัวแดงๆไว้
ค่ะ ปู่บอกว่าสั่งลูกหลานบ่กลับ
สั่งลูกหลานบ่กลับว่าซั่นว่าเออกินป่นบ่สั่งผักว่าซั่นว่ามันสิแซ่บได้จังไดซั่นว่าปู่จัดให้เลยหาแล้วหาอีกหาแล้วหาอีกนี่ครับครับนี่ครับครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่เสียสละเวลามีค่าเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็อย่าลืมตัวที่ปู่ฟันธงให้สร้างเสยแต่มื้อต้องวัดที่ปู่สร้างไอ้สร้างเสยเพิ่นเอาอ่าต้นผ้าป่าติครับต้นผ้าป่ามาถวายปู่นะครับเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็ถวายอยู่บ่เซาแม่นบ่มีโชคมีหมานงวดนี้เพิ่นก็ถวายคือเก่า
ค่ะ
สร้างเสยเพิ่นเป็นคนใจบุญอยู่แล้วกับไอ้เกียขายเหียนเพิ่นเพราะว่าเกิดชาติหน้าเพิ่นจะได้ขายยาวๆว่าซั่นว่าเพิ่นต้องถวายต้นยาวๆสูงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็อย่าลืมปู่ฟันธงปู่ตาฟันธงให้สิบเก้า เก้าศูนย์แต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นเอาจานขึ้นคารวะปู่ครับปู่ให้สร้างเสยหรือว่าให้นางขายเหียนก็คือตัวเก่าตัวเดิมห้าเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคโชคมันมันกับตัวเลขไอ้หอยสังกับสร้างเสยนะครับเด้อ
ค่ะ
ของไอ้ไอ้หอยสังก็คือเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ของสร้างเสยนี่ก็คืออ่าเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าครับก็ขอขอ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ